สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอุบลกับสาวชุมแพบ่มีงานเช่นเคยจ้า แต่ว่าเที่ยวนี้เราเอารถมาจอดอยู่ขอนแก่นพี่น้อง ก็เลยให้น้ากับลูกสาวมารับจ้า มารับเมือบ้านจักสองสามมื้อพี่น้องจ้า ไปเล่นบ้านจักสองสามมื้อมีงานแล้วเราค่อยกลับมาใหม่จ้า นี่พอมาฮอดบ้านก็พ้อโตขาวขาวด่างด่างนี่พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องดีใจแรงหลายจ้าเห็นเรามาพู้นน่ะ ไปไกลไปโดนปานใดก็กลับคืนมาเพิ่นก็สิเป็นอาการนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ดีใจแรงจ้า ถ้าบ่คาโซ่ก็แล่นตำเราล่ะพี่น้องจ๋า ตอนเช้ามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านนอกเราพี่น้อง อากาศเย็นเย็นจ้า ฝนตกอยู่เบิดคืน พอสายสายมา ยายก็อยากไปนาจ้า เด็กน้อยก็อยากไปหาจับอีกะปู อยากไปหาจับปูจับปลาเล่นพี่น้อง ไปพี่น้องไป ไปนากันเรา มื้อนี้มันสิมีอิหยังแหน่ พี่น้องท่าไปเบิ่งเด้อจ้า เราก็ขี่รถซาเล้งคันน้อยน้อยเรานี่ล่ะจ้าพี่น้อง ไปสี่ห้าคน เทิงหมูเทิงหมา อัดกันไปจ้าพี่น้อง เด็กน้อยดีใจหลายจ้า ถ้าได้มาเล่นนา เพิ่นมักหลาย แฮ่งได้จับอีกะปู เอาบักหอย เอาปลามาเล่น โอ๊ย ดีใจหลายพี่น้องจ๋า เบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านนอกบ้านนาเราดูพี่น้อง บรรยากาศดีคักจ้า พายุเข้าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง บ่รู้ว่ามื้อนี้ฝนสิตกอีกบ่
บ๊ายบาย
ทางเข้านาเราก็เละตุ้มเป๊ะเลยล่ะจ้า ฝนตกเบิดมื้อเบิดค่ำติดต่อกันหลายมื้อหลาย
มันยังมาหนี ผู้ใด
เกือบขิดพี่น้อง เกือบหนุ่มอุบลพาลูกพาหลานขิดแล้ว หมาก็ดีใจหลายจ้า มานาได้แล่นเล่นจ้าพี่น้อง น้ำก็เต็มสระคือเก่าจ้า เทิงอ้อยเทิงข้าวเขียวงามหลายพี่น้องจ๋า อ้อยก็งามงามปีนี้ราคาสิดีบ่น้อ ราคาดีดีก็
ตาสวยๆเลย
ได้เงินพี่น้อง ได้เงินก้อนมาใช้เลยล่ะจ้า พอมายายเห็นปลา ยายเอิ้นไปเบิ่งพี่น้อง ยายเอิ้นให้ไปถ่ายเบิ่งว่าซั้น
อุ้ยดำจุ้มกุ้ม
น่ะ หมู่ปลาดำจุ่มกุ่มจ้าพี่น้อง
พ่อลุงดำจุ้มกุ้มเลยพ่อ
ปลาก็เต็มสระอยู่จ้า ผู้ใดอยากมากินปลาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ อยากมาหาตกปูตกปลาตกเบ็ดก็มาเด้อจ้า สาวชุมแพกับหนุ่มอุบลยินดีต้อนรับจ้าพี่น้อง หลานน้อยก็มักแล่นเล่นจ้า มานายามใดก็แล่นเล่นจั่งซี้ล่ะจ้า อ้อมทุ่งอ้อมท่าอยู่ ข้าวเราก็เขียวงามจ้าพี่น้อง อากาศก็ดีปานติดแอร์จ้าพี่น้อง ธรรมชาติจั่งซี้เย็นสบายจ้า เด็กน้อยก็ไปหาจับอีกะปูจ้า น้ำหลายหลายจั่งซี้ ไปหาจับอีกะปูพี่น้อง น้ำหลายหลายแบบนี้ เทิงปูเทิงปลามาเบิดจ้า
ไหนเด็กๆหาอะไรกัน ไหน หาที่อื่นไป
เด็กน้อยหาจับอีกะปูพี่น้อง
ตรงนี้ไม่มีแล้ว เดินเดินหา
ข้าวก็กำลังงามจ้า ข้าวถูกปุ๋ยงามหลายจ้าพี่น้อง สาวชุมแพก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายาวยาวเลยจ้า หลานน้อยก็เต้นโด่งโด่งอยู่เทิงเถียงนาจ้าพี่น้อง หนุ่ม ส่วนหนุ่มอุบลก็หาเล่นน้ำจ้า อากาศดีมายามใดเพิ่นก็เล่นน้ำแต่จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ลูกสาวก็เล่นน้ำพร้อม
มันเหี่ยวอยู่
นี่ล่ะจ้าวิถีชีวิตบ้านนาเรา
โอ้ตายพอดี
บ่มีอิหยังหลายก็สุขใจจ้า
หัวมันสิ
บ่จำเป็นต้องหรูหรา มีแค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง สุขใจที่ได้อยู่บ้านเราจ้า อยู่กับลูกกับเต้า อยู่กับพ่อกับแม่เราพี่น้อง จั่งใดถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์แล้วก็ กดติดตามแหน่เด้อจ้า ฝนก็ตกพี่น้อง พอดีหมู่มาหาจ้า หมู่มาหาเพิ่นก็ชวนกันตกเบ็ดตกปลาจ้าพี่น้อง ฝนตกปานใดเพิ่นก็พากันตกจ้า เวลานี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงแลงจ้าพี่น้อง อากาศก็ดีดีจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อจ้า